สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดชีวิตล่าสุดสาวลูกครึ่งไทยหลังแต่งงานกับลูกชายมูนาเศรษฐินีเมืองดูไบเป็นผู้หญิงที่หลายคนอิจฉามากๆสำหรับมูนา อัลล์ ซารูนี่สาวไทยที่กลายเป็นเศรษฐีแห่งดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนื่องจากได้เป็นภรรยาของอภิมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของดูไบอย่างอาเมดนู อัล ซารูนี่ทำให้ชีวิตของเธอหรูหราฟู่ฟ้ามีชีวิตดุจดังเจ้าหญิงเลยทีเดียวอดิล ซารูนี่ลูกชายสุดรักสุดหวงของมูนาและสามีจะแต่งงานกับพอชาสาวลูกครึ่งไทยสุดเซ็กซี่แอร์โฮสเตสสายการบินเอมิเรตส์งานนี้คุณแม่มูนาและสามีมหาเศรษฐีเนรมิตบ้านหลังโตเพื่อจัดงานหมั้นให้กับลูกชายมีการประดับประดาไฟสวยงามทั่วทั้งหลังจัดงานยิ่งใหญ่สมฐานะพร้อมเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมงานกันอย่างคึกคักโดยมีภาพของเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวมแหวนให้แก่กันรวมทั้งภาพของมูนาและคุณแม่ของฝั่งเจ้าสาวถ่ายรูปร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งนี้มูนาได้จัดเต็มเครื่องเพชรระยิบระยับสวยเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าสมกับเป็นซินเดอเรลล่าไทยเช่นเดียวกับเจ้าสาวพอชาที่หน้าตาสวยคมงามสง่าอย่างมากเหมาะสมกันดีกับเจ้าบ่าวซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ชีวิตของเธอคงไม่ต่างอะไรกับเจ้าหญิงเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ